สายลับบราวนี่ เย้ นูเทลล่าบราวนี่ นูเทลล่าบราวนี่ เย้ ปรึบปรึบ เนี่ย โอเค สวยไหมคะ นูเทลล่าแดง มือนี้สิมากิน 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 <laughs> โอ้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ took zaa ก็ไม่รู้ทำอะไรนะคะ <laughs> คือนี่มันเป็น ขนมผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะของ Early Bird ค่ะ Early Bird นะคะ อยากกินตั้งแต่ <coughs> กลางวันแล้ว พี่เขาบอกว่าต้องรีวิวก่อนถึงจะกินได้ เก็บไว้รีวิวด้วย แล้วก็เก็บมานะ เก็บมา โอ้โห นั่งเฝ้าอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงแล้ว นี่คือขนมบราวนี่นะคะทุกคน บราวนี่ที่ทำจากช็อกโกแลตนูเทลล่านะคะ มันอร่อยมากเลย เราแอบชิมไปแล้วชิ้นเล็กๆที่พี่เขาเอามาให้ชิม กลิ่นหอม หอมช็อกโกแลต มันเป็นเนื้อแบบ เหมือนช็อกโกแลตเลยอะเนื้อเหนียวเหนียวอะเนื้อแบบเนื้อเหนียว เนื้อแบบเป็นเนื้อหนึบหนับอะกินคนที่ชอบกินแบบ ช็อกโกแลตอะจะชอบ เพราะว่ามันเป็นเนื้อแบบ ไม่ใช่เนื้อร่วนซุยนะ เป็นเนื้อแบบเนื้อที่เป็นเนื้อเหนียวหนึบหนับอะ นี่แค่กินเนื้อขนมนะนี่ก็อร่อยมากเลยนะ แล้วก็ พี่นกเขาก็จะมี เม็ดอัลมอนด์ ไม่ใช่เม็ดมะบกนะทุกคน เป็นเม็ดอัลมอนด์ อร่อยอ่ะ เป็นเม็ดอัลมอนด์ แล้วก็มีลูกเกด คือ ขออันนี้คำแรกขอชิมคำเล็กๆก็ได้ มันเข้มข้นอ่ะ มันเข้มข้นของ ช็อกโกแลตอะทุกคน คนที่ชอบช็อกโกแลตนะ นูเทลล่าของอิตาลีนะ แล้วไอ้ข้างบนเนี่ยหน้าเขาจะอบแบบ ให้มันกรอบๆแบบเนื้อแป้งจะกรอบๆแล้วเวลา คือแนะนำว่ากินทั้งชิ้นอ่ะนะ คือ เวลาเคี้ยวอ่ะ มันจะ เด้งสู้ฟันอ่ะ มันจะเป็นเนื้อลูกเกด เนื้อขนม แบบ แตกเต็มปาก เนื้อสัมผัสแบบดีอ่ะ คือ ชิ้นหนึ่งเนี่ย15 บาท ชิ้นละ15 บาท แต่ กล่องนี้ก็คือ60 บาทนะคะ แต่คุ้มมากนะทุกคน คือชิ้นเขาเนี่ยพอดีคำเลย คือนูเทลล่าเนี่ยเป็นช็อกโกแลตที่แพงไง200 กรัมก็เกือบ200แล้วอ่ะ โอ้ อร่อยมากๆ คืออยากให้ทุกคนได้ลองนะ สั่งได้นะคะกับพี่นกอัธยา Early Bird คือเรากัดคำเล็กๆ เราไม่สะใจเราขอกินทั้งคำเลยนะ ฟินมาก อร่อย อร่อยมากแม่ สุดๆ มีหลาย texture ในคำเดียว มีความกรุบ มันเข้มมากเลยช็อกโกแลตอ่ะ อร่อยมากอ่ะ ไม่รู้จะบอกไง เนื้อมันละมุน เป็นแบบ เหมือนเราตักนูเทลล่ากินอย่างนั้นอ่ะ แบบ หวานกำลังพอดีไม่หวานมาก แล้วก็ มีความสุข ในช่วงเวลาที่เราเหนื่อยจากการทำงานนะ แค่เนี้ย ชิ้นหนึ่งเนี่ย ก็มีความสุขมากแล้ว นี่กินไป2ชิ้นก็สุขมากๆ เดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องชายชิ้นหนึ่งแล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งจะให้ น้องคิรินแน่ เขามีคิรินด้วยนะตัวเอง เดี๋ยวเอาคิรินมาให้ทุกคนรู้จัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่เอาชิ้นนี้ให้คิรินนะลูก ให้คิรินกิน คิรินบอกว่าไงนะ อร่อยมาก <laughs> นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อุดหนุน หากใครที่เป็นสาวกนะคะ เป็นสาวกของบราวนี่นะคะ อย่าลืมนะคะ อุดหนุนกันมาได้นะคะ เดี๋ยวทิ้ง Line ID ให้นะคะ เพราะว่าพี่นกเขาทำด้วยความรักความใส่ใจนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ทั้งอัลมอนด์ทั้งองุ่นนะคะ เป็นลูกเกดนะคะ เนื้อเนียนมาก อยากจะกินให้หมด แต่ก็ต้องเหลือไว้ให้คนที่เรารักค่ะ ให้เติบด้วย แล้วก็ให้คิริน คิรินฝากไว้ด้วยนะครับ <laughs> วันนี้น้องคิรินมาออกกล้องด้วยนะคะ ดีครับ อร่อยมากเลยครับ <laughs> นี่ของคิรินนะลูก วันนี้ took zaa และน้องคิรินต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ว่าพี่นกเขาจะทำขนมอะไรมาบ้างนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ พี่นกอัธยาไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ ที่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มาให้ took zaa ได้ชิมทุกครั้งเลยนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หากบางผลิตภัณฑ์กินก่อนไม่ได้มารีวิวให้ <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ บราวนี่นูเทลล่า by อัธยา Early Bird ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย